วันนี้แดดไม่ค่อยดีนะครับ มีเมฆอากาศเย็น ตอนนี้เวลา 10.10 น.เดี๋ยวมาเปิดเบรกเกอร์นะ ก็ ทำงาน อันนี้เป็นปั๊มไดโว่ 750 วัตต์ 3 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น 48/60 โวลต์ ก็ใช้ไฟตั้งแต่ 48 โวลต์ ถึง 60 โวลต์ ตอนนี้ต่อกับแผง 250 วัตต์ 30 โวลต์ ของจิงโกะแผงมือสองนะครับ ผมได้มาแผงละประมาณแผงละ 500 บาท ต่ออนุกรมกัน 2 แผง ก็จะได้ 500 วัตต์ 60 โวลต์ ประมาณเนี้ย อันนี้คือประมาณนะ ได้ไฟจริงๆ อาจจะต่ำกว่านี้ เพราะผมไม่มีตัวมิเตอร์วัดไฟก็มา test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่ง มันทำงานสูบแนวราบไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าผมสูบขึ้นไป 2-3 เมตรเนี่ยกว่าจะข้ามไอ้ ถนนไปเนี่ยมันสูงราวๆตอนนี้น่าจะ3 เมตรกว่าแล้ว มันไม่ข้ามนะครับ มันไม่สามารถจะข้ามไปได้ ถ้าสูบแนวราบสักประมาณสูงสักประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยไม่เกิน2 เมตรผมว่าไม่มีปัญหาเลยทำงานได้สบาย เนี่ยครับแสงแดดมีเมฆอย่างเงี้ยก็ทำงานสูบน้ำได้ปกติ ถ้าอยากได้มวลน้ำเยอะกว่านี้ก็ ไม่ต้องไปลดขนาดท่อนะครับใช้เป็น3 นิ้วไปเลยมันก็จะได้น้ำเยอะกว่า เดี๋ยวผมจะไปลองให้เหลือ1แผง เอาเหลือ1แผงนะครับ250 วัตต์แผงเดียวว่ามันจะทำงานหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนๆมีคำถามเข้ามาว่า เขามีไดโว่ ตัวเนี้ยถ้าจะใช้กับแผงรุ่น350 วัตต์1แผงมันจะทำงานหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเอาที่มีครับ250 วัตต์ลองให้ดู อันนี้จะมาลอง1แผง เมื่อกี้ลองให้ดูแล้วนะครับแผง250 วัตต์3แผงละ30 โวลต์เนี่ยอนุกรมกัน ก็แดดประมาณ 10 โมงเช้าก็ทำงานตอนนี้ผมจะมาต่อ1แผงให้เพื่อนๆดูนะครับว่า1แผงใช้กับปั๊ม200ปั๊ม750 วัตต์ 48 โวลต์เนี่ยปั๊มมันจะทำงานหรือเปล่า ตอนนี้ก็ต่ออยู่1แผง250 วัตต์1แผงนะครับ เปิดปั๊มกัน ไปแล้วเงียบ แสดงว่าปั๊ม 750 วัตต์ 3 นิ้ว 48/60 โวลต์ กินไฟอยู่ 15 แอมป์ ต่อกับแผง 250 วัตต์ 30 โวลต์ ไม่ทำงานนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีปั๊มตัวนี้จะใช้กับ 1 แผง ก็ไปดูแผงนะครับว่าแผงนั้นมันให้ไฟอยู่เท่าไหร่ เช่น 350 วัตต์ ให้ไฟอยู่กี่โวลต์ ตอนนี้แผงรุ่นใหม่โวลต์สูงนะครับ เช่น 450 วัตต์ หรือ 550 วัตต์เนี่ย แผงพวกนี้ บางทีให้ไฟถึง 60 โวลต์ 60 โวลต์ก็แสดงว่าเนี่ยปั๊ม 48/60 โวลต์ มันก็ทำงานแล้ว ต้องไปดูสเปคแผงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้แผงมันไม่ใช่มีแค่แผง 12 โวลต์ แผง 24 โวลต์นะครับ มีแผง 30 โวลต์ 60 โวลต์ 90 โวลต์นะครับ ในอนาคตน่าจะโวลต์เป็น100 โวลต์ได้นะครับ ก็มาทำคลิปให้ดูครับ เพื่อนๆสอบถามเข้ามา นี่ก็ กลับมาต่ออนุกรมกัน 2 ชุดเหมือนเดิม ว้าว ปั๊มแรงมากเลยนะครับ ระหว่าง 2 แผง อนุกรมกันกับ 4 แผง อนุกรม 2 ชุด 4 แผง แรงมากเลย แต่แรงเนี่ย นี่ประมาณ 4 โมงกว่า 4 โมงครึ่งแล้ว แต่ว่าแรงขนาดนี้ยังดันไม่ข้ามขอบสระ 3 เมตรนะครับ วันนี้ผมก็เลย ต้องมาต่อไดโว่ ไฟโดของมิตซู ตัว 2 นิ้วนะครับ เพื่อจะสูบน้ำใส่หญ้า ก็มาเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆครับ